สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รูปในมือถือมี หนึ่งล้านสองแสนภาพ โอ้โห ภาพในมือถือแตงโมมีมากถึง หนึ่งล้านสองแสน ส่วนวันเกิดเหตุถ่ายไว้ ห้าร้อย ภาพ ล่าสุด เพจดังอย่าง Drama Addict เปิดเผยรายงานจากข่าวไทยรัฐระบุว่า ตำรวจมีข้อมูลเบื้องต้นแล้วว่า คนที่แอบเอาโซเชียลของแตงโมใช้เผยแพร่คลิปที่ละเมิดแตงโมอยู่ที่ไหน และกำลังขยายผลต่อ นอกจากนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมจากตำรวจไซเบอร์ว่า โทรศัพท์ของแตงโมเป็นยี่ห้อ iPhone สิบสาม Pro สี Sierra Blue ความจุ หนึ่ง ที บี มีภาพในเครื่องทั้งหมด หนึ่งล้านสองแสนภาพ ส่วนในวันเกิดเหตุพลัดตกเรือมีภาพถ่ายทั้งที่ลบและยังไม่ได้ลบรวมแล้ว ห้าร้อย ภาพ นอกจากนี้ตำรวจไซเบอร์เผยข้อมูลอีกว่ามือโพสต์ปริศนาโพสต์จากบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา อุปกรณ์ที่ใช้โพสต์คือคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือ ตั้งเวลาโพสต์แบบอัตโนมัติ ให้โพสต์ในช่วงเช้า กลางวัน และมืดตามเวลาประเทศไทย เพราะเวลาแตกต่างกัน มือมืดรายนี้มีการไลน์จากบอสตัน พูดคุยกับบุคคลหนึ่งที่แตงโมรักและเคารพ คุยนานกว่า สอง ชั่วโมง ตำรวจมีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่ามีการโอนเงินกันเป็นจำนวนหลักแสน ตอนนี้ที่ตำรวจต้องการคือ ขอให้ผู้ที่เป็นตัวแทนของแตงโมตามกฎหมาย เข้าแจ้งความดำเนินคดี เพื่อที่ตำรวจจะได้ลุยต่อได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ